สวัสดีครับ วันนี้NIFARM Channel บ้านนี้มีรัก แงะ และเพจ Facebook ทำง่ายใช้ดีด้วยจะมาสอนหมัก ฮอร์โมนกล้วยสุกนะครับ เราก็จะต้องมีกล้วยสุกนะครับ กล้วยอะไรก็ได้นะครับ งอมก็ได้ นะครับ เพื่อที่จะไป บำรุงให้ขั้วเหนียวนะครับขั้วเหนียว ติดผลดกนะครับ ขั้นตอนไม่มีอะไรยากเลยมีกล้วย มีโหล มีน้ำเปล่า นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือกากน้ำตาลนะครับ ถ้าไม่มีกากน้ำตาลใช้น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงแทนได้นะครับ จะปอกก็ได้หรือไม่ปอกก็ได้นะครับ ผมเลือกไม่ปอก ใส่เข้าไปเดี๋ยวจะยุบนะครับ จากนั้นก็ เติมกากน้ำตาลสักประมาณ ถ้าโหลขนาดนี้ก็ใช้ประมาณ200 ซีซีนะครับ ผมจะประมาณเอาไม่ตวง เติมน้ำเปล่านะครับ ถ้ามีน้ำซาวข้าวก็ใส่น้ำซาวข้าวก็ได้ หรือว่าใส่น้ำเปล่าก็ได้นะครับ ให้ท่วมกล้วยเล็กน้อย เสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดฝานะครับ ใช้ผ้า ปิดฝาเพื่อป้องกันการไข่นะครับ เดี๋ยวแมงวันจะมาไข่ หมักไว้นะครับ ประมาณสัก1เดือนนะครับ แล้วก็วิธีการใช้ 1-2 ช้อนโต๊ะนะครับ ผสมน้ำ 20 ลิตร เพื่อฉีดพ่นทางใบนะครับ จะทำให้ขั้วเหนียว ติดดอกดกนะครับ ติดดอกและไม่ลวกนะครับ ผลสมบูรณ์สวยงามครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สูตร หมักกล้วยสุกสำหรับขั้วเหนียวผลดก ขอบคุณมากครับ